สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินสวยๆมานำเสนออีกหนึ่งแปลงครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะลงจากถนนลาดยางครับ เป็นถนนลาดยางที่เข้าตัวอำเภอด่านขุนทดนะครับ ผมเพียงแค่ 100 เมตร ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่บ้านมะเริงตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมาครับผม และที่ดินแปลงนี้ครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่ 14 ไร่ 25 ตารางวาครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 150,000 บาทต่อไร่ครับผม ขายแค่เฉพาะ 14 ไร่นะครับ ส่วน 25 ตารางวาเขายกให้ฟรีนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้คือด้านหน้าที่ดินครับ ด้านหน้าที่ดินจะติดถนนลูกรังลงจากถนนลาดยางเพียงแค่ 100 เมตรครับ โดยบริเวณถนนลาดยางก็จะมีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเลยนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้จะเป็นถนนลาดยางวิ่งเข้าตัวอำเภอนะครับ เข้าตัวอำเภอเพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ด้านหลังตัวอำเภอนะครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบที่ดินแปลงนี้นะครับ อยากสอบถามที่ดินแปลงนี้ครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ หันหน้าไปสวยๆเลยนะครับ ทางทิศเหนือ ทิศเหนือกว้าง 148 เมตร ทิศใต้กว้าง 96 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 214 เมตร ส่วนทางด้านทิศตะวันตกกว้าง 333 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลอยู่ที่ 233 เมตรครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับ อาทิเช่น ถนนลาดยางไฟฟ้าประปา 100 เมตรครับ แล้วก็จะใกล้ลานมันทอพืชผลนะครับ เพียงแค่ 2 กิโลเมตรครับ แต่ที่ดินแปลงนี้นะครับจะยังไม่อยู่ใกล้เพื่อนบ้านนะครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านละแวกนี้ยังจะไม่มีครับผม และที่ดินแปลงนี้นะครับก็จะอยู่ห่างจากตัวอำเภอด่านขุนทดครับ โรงพยาบาลด่านขุนทด โรงเรียนด่านขุนทด โลตัสใหญ่โกลบอลเฮาส์ปั๊มน้ำมันเซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าอเมซอนนะครับ เพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับสำหรับตัวอำเภอด่านขุนทดก็จะมีครบทุกอย่างนะครับ มีหลากหลายทั้งหมดเลยครับ ทั้งธนาคารสถานที่ราชการต่างๆ แล้วก็ส่วนที่แมนบอกไม่ครบด้วยนะครับผม จะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆ เต็มไปหมดเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะห่างจากตัวอำเภอเมืองโคราชเพียงแค่ 70 กิโลเมตรครับ ห่างจากกรุงเทพมหานคร 260 กิโลเมตรเท่านั้นครับผม แมนขออนุญาตทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเนื้อที่ 14 ไร่ 25 ตารางวาเจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 150,000 บาทต่อไร่ครับ ที่ตั้งจะอยู่ที่บ้านมะเริงตำบลบ้านเก่าอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับซื้อเก็บนะครับ หรือซื้อเก็งกำไรปล่อยให้เช่านะครับ ราคาถูกที่สวยมากๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังที่ดินโคราชนะครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเผื่อแมนมีที่ดินใหม่ๆที่ดินสวยๆท่านจะได้รับชมก่อนใครนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ